ขับตามมานี้แล้วจะถ่ายรูป
เฮ้ยพอเหอะ
ไม่ได้ไม่ได้อันตรายเดี๋ยวมัน
ปืน
จะเอาแม่ให้ติดคุก ขับไปขับออกขวาไปไอโลดูดูดูเลขทะเบียน
เฮ้ย เจ้มันมีปืนเจ๊อยากตายเหรอ
ไม่ใช่
ป๋าพอเหอะ
ไม่ใช่มึงไม่ได้ถ่ายไว้ตั้งแต่ทีแรก
ใครจะไปรู้ว่ามันจะยิง
เฮ้ยป๋าพอพอเหอะ เราขอเหอะป๋าอยากตายกันทั้งบ้านใช่ไหม
แม่โทรโทรหาตำรวจเลยถนนเส้นไหนโทรเลยโทรเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยป๋าพอเหอะป๋าไล่บี้มันเพื่ออะไรอะ
จะเอาแม่งให้แม่งติดคุกไอ้
เจ้ถ้าน้องเป็นอะไรไปขึ้นมาเจ้รับผิดชอบป่ะเจ๊อยากตายทั้งบ้านใช่ป่ะ ป๋าพอเหอะเราขอ
แม่โทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ
ป๋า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 เอ้ย
ก้มหัวลอยโล
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยป๋าพอป๋าป๋า
เดี๋ยวใจเย็นให้ให้ถ่ายให้เห็น
ค่ะ
ขยายนั่นมา
เออ รถ เราถูกยิงที่ที่ถนนบรมอะค่ะ
บอกเอฟอร์ดสี
ฟอร์ดสีแดง
ฟอร์ดสีแดงค่ะเป็น
เอเวอเรสต์
เฮ้ยป๋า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 เริ่มใกล้แล้วป๋า
เอเวอเรสต์ค่ะ
มันเบรก
เออรถอ่าฟอร์ดเอเวอเรสต์สีสีแดงค่ะสีแดงส้มเป็นคนยิง
ป๋าป๋าใกล้ไปแล้วป๋าใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว
อ้าว
ค่ะ
เห็นหรือยังเห็นรถหรือยังเห็น number ยัง
ไม่เห็นไอ้โรช่วยถ่ายหน่อยดิกล้องเองดีๆอ่ะ
รถ
อ๋อไม่ไม่ทราบค่ะล้อขับมาตามตรงๆแล้ว
ป๋าถอยเออลูกขอ
ขยายนั่นเนี่ยขยาย
เขาก็เปิดกระจกแล้วก็ยิงอะค่ะ
ขยายแล้วขยายแล้ว
ตอนนี้อยู่ตรงหน้าบ้านฟ้ากินนารีค่ะ
เอาถ่ายรูปเลย
อ๋อไม่โดนค่ะ
มันเปิดกระจกมันเปิดกระจกยิงเลย
เปิดกระจกยิงเลยค่ะ
ไม่ได้ได้นั่นยังได้กทยัง